วันนี้จะมาทำช่อกฐิน ต้นนกยูงนะคะอันดับแรกเราก็เอาโฟมมา อันนี้ใช้โฟมเบอร์7นะคะ แล้วก็มีพานนะคะ แล้วก็วัดจากยอดของโฟมนะคะ 10 เซนนะคะ 10 เซน ไปก่อน ไปตัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางตรงพานนะคะ เข้าไป เรียบร้อยนะคะ กลีบนกยูงกันนะคะ อันนี้เราก็ตัดกลีบใช้กระดาษแข็งตัดกลีบขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีชมพูติดตรงกลางนะคะ ใช้สีชมพูติดเป็นกลีบที่2นะคะ ใช้กระดาษแข็งเป็นติดกลีบแรกก่อน แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยสีชมพู เป็นกลีบที่2นะคะ วางให้มันเห็นขอบสีขาวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ชั้นที่3เราก็จะติดสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น6นิ้วนะคะ แล้วก็ใช้หลอด อันนี้หลอด ตัดประมาณ 3 นิ้วนะคะ ก็ใส่เข้าไป นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเงินนะคะ นำเงินมาใส่นะคะ เราจะพับเงินให้เอา ใส่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัด เราจะใช้เงินใส่แบบนี้นะคะ เราจะใช้เงินใส่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้หนังยางนะคะ มารัดตรงปลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากลีบที่เราพับไว้นะคะ มาสอดไว้ นี่นะคะ อันนี้ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น6นิ้วนะคะ ขนาด6นิ้ว แล้วก็ใช้9นิ้วนะคะ ก็ทำเช่นกันนะคะ 9นิ้วก็ทำเช่นกันนะคะ อันนี้ไม้เสียบลูกชิ้น9นิ้วนะคะ ผ่าเสร็จแล้วก็ใส่หลอดลงไปนะคะ แล้วก็เอาเงิน สอดเข้าไปนะคะ ให้หันด้านเงินออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้หนังยาง รัดตรงปลายนะคะ แล้วก็ ใช้กลีบที่เราทำไว้นะคะสอดลงไป นี่นะคะก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะทำตัวหางนกยูงนะคะเราก็เสียบลงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวที่1นะคะต่อไปเราก็จะเริ่มแถวที่2ต่อนะคะ อันนี้นะคะเราก็เสียบ เรียบร้อยแล้วนะคะครบ3แถวนะคะต่อไปเราก็จะเอากระดาษมาติด โฟมนะคะ เป็นการทำหัวนกยูงนะคะเราก็ใช้กระดาษแข็งนะคะ ทำเป็นกรวยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอากระดาษสีเหลืองนะคะมาพันรอบ ตัวนกของเราที่ใช้กระดาษแข็งพันเมื่อกี้ก็เอาติดตานะคะอันนี้เราห่อหุ้มนกตัวนกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดตาเสร็จแล้วก็จะติดปากนะคะเอาปากนกมาติดนี่ใช่ไหม จากนั้นเราก็ทำประดิษฐ์ดอกไม้นะคะมา เสียบรอบๆตรงนี้นะคะ